เราเจอศัพท์สีแบบนี้นะคะ 颜色 เราจะจำได้ไหม โอ้ มันเยอะมาก 黑浅黑淡浅土黄白深绿ครูมุ้ยอ่านเฉพาะข้างหน้านะคะ 深绿淡青 อ่ะเรามาดูอีกตรงนี้ 蓝蓝靛乳白银粉红黑红紫金灰蓝棕桃红浅蓝天蓝紫紫红橙黄อ้าวจำไม่ได้นะคะอ่ะเรามาดูเทคนิคการจำนะคะวิธีง่ายที่สุดในการจำศัพท์นะคะ ตรงนี้จะเป็นตัวตัวย่อนะคะ เป็นจีนตัวย่อ ในส่วนของจีนตัวเต็มเกี่ยวกับสีเดี๋ยวครูไว้ลงให้อีกคลิปหนึ่งนะคะอ่ะเรามาดูกันเทคนิคการจำของครูมุ้ยก็จะมาทำแบบนี้นะคะ ตรงนี้เทคนิคทั้งหมดนะคะ ถ้าใครอยากเรียนรู้นะคะ เดี๋ยวไปดูท้ายคลิปว่าเราจะไปเรียนรู้ยังไงนะคะอ่ะ 颜色颜色คือสีนะคะ 颜色สี เวลาเขียนอันนี้คือตัวเต็ม อันนี้คือตัวย่ออันนี้คือตัวเต็ม นี่คือตัวย่อนะคะ ตัวฟันที่จื้อเจียนที่จื้อนะคะ颜色ใครอ่านได้ก็อ่านตามนะคะ มีพินอิน มีจู้อิน 颜色นะคะ แต่ถ้าใครจำได้แล้วก็อ่านที่ตัวเข้าไปเลยนะคะ颜色颜色ก็คือสี คุณวิจะใช้ สาม เทคนิคในการจำนะคะ เทคนิคแรกก็คือสิ่งรอบตัวนะคะ สิ่งรอบตัวเราจะจำแบบไหนนะคะ ก็คือในส่วนของตัวไฟจราจรนะคะ จะจำเป็นสีได้ใช่ไหมคะ ไฟจราจรเขาเรียกว่าอะไรในภาษาจีน เขาเรียกว่าหงหลุ่ยเติ้งนะคะ เพราะฉะนั้นไฟจราจรมี สาม สี แดงเหลืองน้ำแดงเหลืองเขียวนะคะ แดงแล้วก็คือหงใช่ไหมคะ เหลืองคือหวงนะคะ เขียวคือลุ่ยนะคะ แต่ว่าคำว่าสีในภาษาจีนก็คือเซอร์จะเติมเซอร์เข้าไปนะคะ อันนี้คือจำแบบย่อนะคะหงเซอร์สีแดงหวงเซอร์สีเหลือง ลุยเซอร์สีเขียวได้เนาะตามนี้เลยนะคะอ่ะต่อมานะคะ อันนี้จะข้ามเรื่องของตัวสัทธอักษรไปนะคะ ใครอยากลงสัทธอักษรก็ไปลงเรียนในเซตของสัทธอักษรมีทั้งหมด เจ็ด บทนะคะ บทละ สองพัน บาทนะคะ ทักไปที่ ไลน์ โอ เอ แอท สี่ห้าหก เอ็ม บี อี เอ็กซ์ ยู นะคะ แอท สี่ห้าหก คืออะไรนะคะ A sin สี่ห้าหก M B E X U ทักไปเลยนะคะ เจ้าหน้าที่ก็มีเจ้าหน้าที่ตอบคำถามตลอดนะคะอ่ะอีก ก็คือเทคนิคแรกนะคะ ก็คือเรื่องของสิ่งรอบตัวใช่ไหมคะ ก็คือจะมีในส่วนของแม่สีเหวียนเซอร์ก็คือแม่สี แม่สีจะมีสีอะไรมั่ง สีน้ำเงิน สีแดง สีเหลืองใช่ไหมคะ สีน้ำเงินก็คือหลานแดงหงนะคะ เหลืองก็คือหวงนะคะ อ่ะเราก็จำแบบนี้หงเชอหวงเชอหลานเชอนะคะ แดงเหลืองน้ำเงิน โอเค ต่อมาเทคนิค ที่สองนะคะที่ครูวินำมาใช้ในการสอนในบทเรื่องเรียนคำศัพท์ภาษาจีนก็คือเทคนิคการคล้องเสียงนะคะเราจำแบบเนี้ยเยอะๆไม่ได้หรอกเรียงอะไรไม่รู้มาเป็นทึบเลยนะคะเราไม่สามารถบอกได้ว่าไอ้สีนี้สีนี้สีนี้มันคือยังไงนะคะเพราะฉะนั้นใช้เทคนิคก็คือ อ่าสีดำใช่ไหมกับสีเทาเสียงมันคล้ายกันอันนี้เทคนิคคล้องเสียงนะคะเฮ้ยคือดำฮุยคือเทานะคะเราก็ท่องแบบนี้ เฮ้ยฮุยดำเทาเฮ้ยฮุยดำเทานะคะท่องแบบนี้แล้วเราก็ไปใส่ในส่วนของศัพท์ภาษาจีนก็คือ เฮ้เซอฮุยเซอดำเทามันจะเริ่มจำได้เฮ้ยฮุยดำเทาเห็นไหมคะอย่าลืมใส่คำว่าเซอร์เข้าไปด้วยนะสีนะคะแต่เฮยฮุยทุกคนก็จะรู้แหละมันก็คือสีดำกับสีเทานะคะอ่ะต่อมา ม่วงน้ำตาลทองนะคะเสียงมันจะคล้องกันก็คือจื่อจงจิน จื่อจงจินม่วงน้ำตาลทองท่องแบบนี้จะจำง่ายนะคะแล้วก็มาดูรูปจำหน้าตารูปร่างของภาษาจีนไว้ให้ได้นะคะเพราะว่าภาษาจีนไม่ใช่แค่ฟังแล้วก็พูดได้อย่างเดียวนะคะต้องดูด้วยนะคะทำไมถึงต้องดูดูนี่สำคัญนะคะใช้ตาดูสำคัญมากนะคะทำไมถึงบอกว่าตาดูสำคัญนะคะ เพราะว่าการดูค่ะจะทำให้เราจำศัพท์ได้นะคะเพราะว่าบางทีเสียงเหมือนกันแต่ว่าเขียนต่างกันนะคะ จื่อเขียนแบบนี้นะคะสีม่วงจื่อเช่อ จงเช่อสีน้ำตาลจิ้นเช่อสีทองจื่อจงจิ้นม่วงน้ำตาลทองโอเคเทคนิคที่สองไปแล้วต่อมาเทคนิคนะคะอ่าสุดท้ายนะคะเทคนิคสุดท้ายก็คือเทคนิคคล้องสีนะคะครูผู้ใช้วิธีการคล้องสีเอา ก็คือใช้ว่าไล่ระดับจาก